นะครับ
ค่ะ
เราก็จะเอาหลักการเหตุผลที่เขาร้องขอเนี่ย ไปขอเพิ่มอีก 16,000 กว่าแต่การขอเพิ่มในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่อยู่ไปเพิ่มได้เลยเพราะกรอบงบประมาณที่เสนอไปมันอยู่แล้วแต่มันก็จะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้อง
ค่ะ
ตกลงได้แล้วนะฮะเงิน ไฟแรง ครับเรียบร้อยแล้วครับตามให้ตลอดนะฮะ ก็ พอดีประชุมที่พรรคฮะ
ค่ะ
คือ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องเสนอฝ่ายกรรมาธิการ งบประมาณเนี่ยเขาจะต้องตัดเงินยอดอื่น นะแล้วตัดเงินออกมาแล้วเขาถึงจะมาให้ที่นี้ได้
ค่ะ
นะ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุและผลแล้วก็ความจำเป็นต่างๆแล้วก็การวินิจฉัยนั้นเป็นของอำนาจของคณะกรรมาธิการนะในวาระสอง
ค่ะ
แต่ทางมหาดไทยจะทำเรื่องเสนอไปแล้วก็เราก็จะพยายามที่จะล็อบบี้พูดคุยกับทางกรรมาธิการโดยก็จะขอให้ทางผู้นำท้องถิ่นซึ่งก็มี เยื่อใยมีความสัมพันธ์กันกับสสในพื้นที่ตัวเองอยู่แล้วถ้าเป็นสสที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณก็ต่างคนต่างช่วยกันล็อบบี้กันแล้วกัน
ค่ะ
นึกภาพออกไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จะให้ตัดยอดส่วนหนึ่งมาแล้วมาโปะที่ 16,000 เนี่ยซึ่งเป้าอยู่ที่ 16,000 นะจะได้
ค่ะ
28% แต่ว่า ถ้ามันได้ไม่ถึงมันก็คือไม่ถึงอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะเข้าใจนะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในวันที่6ที่7เดือนหน้าเนี่ยหรือเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็จะมีการประชุม เพื่อจะวางแผนเรื่องงบประมาณแล้วก็แนวทางต่างๆเนี่ยในงบปี57ละนะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็หมายว่าใน57ก็จะคุยกันต่ออีกในเรื่องนี้เราเข้าใจนะฮะนะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะเขาลงตัวกันที่ 28% ใช่ไหมคะท่านมท.1 คะ
ใช่ครับทางพื้นที่เขาขอ30เนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ปกติที่เคยเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มแค่ 0.5 ทุกปีที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
แต่ปีนี้เราเพิ่มเราขอไป 0.5 เหมือนกันแต่ว่าเมื่อ ตัดแล้วเนี่ยมัน เขามีคณะกรรมการเขาทำเนี่ยแล้วมันออกมาเหลือแค่ 0.1 เท่านั้นเองนะ
อืม
เท่านั้นเขาก็เลยขอส่วนที่ยังขาดอยู่เราเองเราก็เข้าใจแล้วเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
วันนี้
ที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิด เราพยายามล็อบบี้พูดคุยกับกรรมาธิการงบประมาณแล้วแต่สุดท้าย ไม่สามารถเพิ่มงบได้ถึง 16,335 ล้านบาทเราจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไงคะ
ก็ทำความเข้าใจสิครับก็ต้องทำความเข้าใจก็ต้องประชุมกัน
ค่ะ
วันนี้เราก็พูดให้ฟังแล้วว่าเราจะพยายามสุดความสามารถ
ค่ะ
แต่ไม่ได้รับปากว่าต้องได้ต้องได้ต้องได้มันไม่ใช่งั้นมันพูดไม่ได้
ค่ะ
พูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันพ้นจากอำนาจของฝ่ายบริหารไปเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติแล้วคือทางสภาแล้วแต่ว่าเราไม่ปฏิเสธว่าพรรคเราเนี่ยเป็นพรรครัฐบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้ศักยภาพทุกอย่างอันนี้ก็อยากจะขอร้องว่าท้องถิ่นเนี่ยซึ่ง ท้องถิ่นหลายๆคนก็เป็นไม่ได้คนของพรรคเพื่อไทยเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยก็มีเนี่ยนะก็ดูแล้วต้องไปช่วยกัน
ค่ะ
นะเพราะทางเราก็ช่วยกันฟังช่วยกันพูด
ค่ะ
มันก็น่าจะดีอ่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ น่าจะไปอุดหาเงินจำนวน
ออกได้ดีที่สุด
16,000 ล้านกว่าบาทเนี่ยนะคะ ก็น่าจะสามารถที่จะช่วยไปเพิ่มเติมศักยภาพในการพัฒนาท้องถิ่นที่เขาบอกยังขาดยังเป็นช่องว่างอยู่ด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
เพียงพอนะคะ ค่ะ
ครับคือเขาขอมาแล้วเราก็เลยทำเรื่องแปรยติเข้าไปนะเพราะถ้าไม่แปรยติมันไม่มีช่องไปเลย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีช่องเลยเพราะมันเข้าไปเรียบร้อยแล้วแปรยติไปคราวนี้มันก็ต้องไปชี้แจงแล้วก็พูดโต้คำ
อ๋อ ค่ะ
เหตุผลว่ายังไงไงเนี่ยผมก็จะต้องเอาผู้นำเนี่ยของท้องถิ่นเนี่ยไปร่วมชี้แจงด้วยก็เข้าใจนะฮะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรากันฟังถ้ามีเหตุมีผลชี้แจงกันดีแล้วก็ มันก็ได้อย่างเงี้ยนะมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะได้ที่ขึ้นอยู่กับเหตุผลการชี้แจง
ค่ะแปลว่า
ค่ะ
นะ
ตัวแทน3สมาคมก็เข้าไปด้วยกัน แต่ต้องไปชี้แจงในคณะกรรมาธิการงบประมาณ
นี่ฝากไว้ย้ำกันนิดนึงอีกทีนึง นะ
ค่ะค่ะ
ก็มันอยู่ในวาระสองนะครับ
ได้ค่ะยังไงขอบพระคุณมากค่ะท่านคะ
นะ อันนั้น อันที่หนึ่งคราวนี้อันที่สองอีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งข้อ2ข้อ3ข้อ4เนี่ยเขา ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขานั่งกันเองคือรัฐบาลประมาณการรายจ่ายจัดเก็บเนี่ยสูงเกินไปซึ่งตรงนี้เราก็บอกงั้นเราจะตั้งคณะทำงานพิจารณากันอีกทีหนึ่งตามเหตุตามผล เรารับฟังเหตุผลกันก็จะเร่งรัดในการจะทำร่าง กฎหมายในการ กฎหมายรายได้ท้องถิ่นเนี่ยนะแล้วก็ขยายฐานออกไปมากขึ้นนะเพื่อที่จะได้ให้ท้องถิ่นเข้มแข็งนะพัฒนา
ค่ะ
เครื่องมือในการที่จัดเก็บรายได้ของท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพนะ เพื่อที่จะให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นในปีต่อไปนี่ก็จะคุยกันวันที่6ที่7ที่จะถึงนี้นะ ประเด็นเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนโยบายของรัฐบาลในการเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว
ค่ะ
15,000 บาทที่จบปริญญาตรีแล้วก็ผู้ที่ผู้ใช้แรงงานเป็น300 บาทซึ่งตรงนี้
อืม
เราก็ประกาศไปเป็นนโยบายแล้วแล้วก็ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงนี้ซึ่งเป็นประกาศและนโยบายอันนี้ในส่วนที่ทางท้องถิ่นเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เตรียมเรื่องนี้ไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะนั้นเขาต้องจ่ายตามคำสั่งรัฐบาลเขาจะขอ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะอันนี้เราก็รับฟังเหตุผลแล้วก็มาดู นะก็เป็นเงินอีกประมาณสัก เมื่อปี55ที่เขาจ่ายไปเด็ก
เขาสำรองจ่ายไปก่อนใช่ไหม
6,200 กว่าล้าน
ค่ะ
6,202 ล้านซึ่งตรงนี้เราจะต้องไปหาเงิน ของงบอุดหนุนมา
ค่ะ
ที่ถามเรื่องนี้นะ ก็จะต้องคุยกันกับทางสภาเหมือนกันครับเรื่องเดียวนะ
อืมค่ะ
ที่จะให้เหตุให้ผลก็ตัดงบส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วมาใส่กับตรงนี้ด้วย นะก็เป็นใหญ่ๆอยู่2เรื่องนี้แหละที่เราจะต้องพยายาม
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ไม่ได้รับปากว่าต้องได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่เรื่องที่เราก็รับฟังหนึ่งนะแล้วก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะค่ะ อืม ก็
นั่นคือที่ขอแรงร่วมกัน
ค่ะวันนี้ก็มีการคุยกันตรงๆใช่ไหมคะกับทางตัวแทนสมาคม
นะ ใช่แล้ว แทนเองเขาก็บอกนะเขาไม่ได้มาล้มรัฐบาลก็ไม่ได้มา
ค่ะ
เป็นศัตรูกับทางรัฐบาลกลางเขาเข้าใจเขามาขอ ทำความเข้าใจแล้วก็ ขอให้ช่วยพิจารณาซึ่งเราเองในฐานะเป็นรัฐบาลกลางเราต้องรับฟังทุกฝ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็ฟังแล้วเราจะหาทางออกอย่างไรเราก็ทำกันก็ทำเต็มความสามารถ
ค่ะ
ส่วนว่าทำแล้วมันได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ยเราก็บอกแล้วนะบอกว่าเราทำเต็มที่นะ
อืม
แต่ส่วนได้มากน้อยเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะเราเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับแต่ก็จะประสานกันแล้วโดยเฉพาะคือวันที่6ที่7เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่เรื่องนี้อีก
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ทีหนึ่งนะที่พัทยา2วันแล้วก็วางยุทธศาสตร์ในการทำงานอีกปีหน้าปี57เพราะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะติดตามอ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นใน57ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งด้วยจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันอีกที
ค่ะ เดี๋ยววันที่ 6ที่
นะ
อา
7จะขออนุญาตติดตามค่ะ
ซึ่งท่านวราเทพเป็นประธาน
เดี๋ยววันที่6ที่7จะขออนุญาตติดตามเรื่องนี้นะคะ ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ
6 7 นะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านมท.1 ค่ะ ท่านติดตามใกล้ชิดจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไปพบทางตัวแทนของ3สมาคมที่ไปชุมนุมกันหน้าทำเนียบรัฐบาลด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังย้ำอีกครั้งว่าวันที่6ที่7จะพูดคุยกันถึงรายละเอียดที่ลงลึกลงไป เพราะว่าหลังจากนี้นะคะต้องไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการงบประมาณที่สภานะคะ
ค่ะ อืม
ต้องดูเพราะว่าคณะกรรมาธิการมีสิทธิ์ตัดเหมือนกันนะคะอาจจะขยับลงไปอีกได้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงก็ท่านบอกว่า ตรงนี้เนี่ยคงไม่สามารถรับปากได้นะคะแต่จะพยายามช่วยให้ถึงที่สุดแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับทางการพิจารณาของคณะกรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวต้องค่อยๆติดตามกันไปเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยลงลึกไปถึง การหารือของรัฐสภาแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปกันที่เรื่อง
ภาคใต้กันบ้าง
ของภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ทาง3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะคะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันทางจังหวัดยะลาเองก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายภาคประชาชนนะคะดูแลเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยนะคะรวมไปถึงการทำงานให้มี
ค่ะ
ธรรมาภิบาลต่างๆด้วยนะคะโดยทางท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะคุณสายันอินทรภักดิ์เนี่ยได้เป็นประธานเปิดสัมมนาการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนของคณะกรรมการธรรมาภิบาลของจังหวัดยะลาขึ้นมานะคะในวันนี้เพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาค่ะซึ่งการจัดสัมมนาครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้คณะกรรมการธรรมาภิบาล10 กว่าคนที่มีอยู่นะคะได้มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นคือเขาก็จะไปหาเครือข่ายนะคะเป็น ทั้งภาคราชการแล้วก็ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยคณะกรรมการ1คนก็จะไปสรรหาเครือข่ายเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 คนนะคะจาก 10 คนก็จะเป็น50
ค่ะ
คนต่อไปซึ่งในส่วนของประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการใช้จ่ายงบประมาณของ จะเป็นการเข้ามาตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการนะคะการดำเนินโครงการต่างๆก็จะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนสูงสุดแล้วก็สมบูรณ์แบบขณะเดียวกันนะคะประชาชนหากพบเห็นสิ่งใดที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาก็สามารถบอกผ่านเครือข่ายได้เครือข่ายก็จะบอกผ่านคณะกรรมการธรรมาภิบาลแล้วก็จะมีการประชุมแก้ปัญหากันเป็นระยะส่วนในการดูแลนะคะความปลอดภัย เรื่องของความไม่สงบในพื้นที่นะคะคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาและเครือข่ายในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะลงพื้นที่ไปพบปะตรวจงานต่างๆนั้นทางจังหวัดยะลาก็ได้เน้นย้ำให้มีการดูแลเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะคะที่จะมีคณะกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่เป็นระบบมากขึ้นนะคะในการรับเรื่องร้องเรียนรวมทั้งรับฟังปัญหาแล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาได้ทันทีเลยนะคะก็จะมีการไปตรวจตาพบปะเครือข่ายในแต่ละจังหวัดกับ
ค่ะ
ทางประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเลยค่ะแต่ว่าเหตุการณ์การก่อความไม่สงบเนี่ยก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องไปกันที่จังหวัดปัตตานีที่นั่นมีเหตุนะคะคนร้ายยิงทหารพรานเสียชีวิต2รายนะคะแล้วก็ มีการที่ ต้องคุมตัวทหารพรานนะคะที่รอดชีวิตเข้ามาสอบก็ยังถือว่าให้การวกวนอยู่ในขณะนี้นะคะโดยทางสถานีตำรวจภูธรแม่ลานได้รับการแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืน M16 ซุ่มยิงหน้าที่ทำการทหารพรานสังกัด ขออภัยนะคะสังกัดร้อยทหารพราน2207นะคะเฉพาะกิจนะคะทพ22จำนวน6นายบริเวณวงเวียนใต้สะพานถนน418ปัตตานียะลาบ้านลุตงค่ะหมู่6ตำบลแม่ลานอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะคะโดยขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานเองใช้รถจักรยานยนต์จำนวน3คันลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยก็ทำให้ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ที่กำลัง ทำหน้าที่อยู่นะคะ ถูกยิงจนเสียชีวิต2นายด้วยกันค่ะ
ค่ะก็เจ้าหน้าที่นะคะ สืบสวนสอบสวนไปนะคะก็เป็นการระหว่างการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดร้อยทหารพราน2207เฉพาะกิจทหารพราน22นะคะกำลังออกลาดตระเวนทั้ง6นายเลยนะคะนอกฐานปฏิบัติการแต่ว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืน M16 ซุ่มยิงจนเกิดการยิงปะทะกันกับคนร้ายนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยคนร้ายก็ได้ล่าถอยไปหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กำลังตำรวจทหารก็ไปในที่เกิดเหตุนะคะไปเก็บปลอกกระสุนปืน M16 ได้10กว่าปลอกค่ะตกอยู่ใต้สะพานแต่ว่าบนสะพานนั้นไม่พบปลอกกระสุนนะคะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ควบคุมตัวอาสาสมัครทหารพรานสราวุธคำพันธ์1ใน4ที่รอดชีวิตเนื่องจากหลังจากที่เกิดเหตุนะคะดาบตำรวจสุวชัยคำนุ้ยค่ะทางผบ.หมู่ปราบปรามสภ.แม่ลานเนี่ยได้ขับรถจักรยานยนต์ผ่านที่เกิดเหตุเพื่อที่จะไปรับภรรยาที่อำเภอหาดใหญ่ อาสาสมัครทหารพรานสราวุธได้พยายามขออาศัยรถจักรยานยนต์ไปด้วยนะคะอันนี้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งเบื้องต้นเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบวกไปวนมาเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.แม่ลานต่อไปค่ะ
ต้องติดตามว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไปกันที่จังหวัดทางภาคอีสานกันบ้างนะที่นั่นมีปัญหาเรื่องของ ทีมที่ตามล่าเหล็กไหลเนี่ยถูกน้ำป่านะคะซัดติดในถ้ำเนี่ยเสียชีวิต3รายด้วยกันนะคะเพราะว่ามีชาวจังหวัดปทุมธานีนับ10คนเลยนะคะเดินทางไปหาเหล็กไหลนำความเชื่อที่เขาถือว่าเป็นวัตถุมงคลในมุมของกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยปรากฏว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากมากระทันหันลงมาบนภูเขาที่กลุ่มชาวจังหวัดปทุมธานี10คนเนี่ยร่วมขบวนกันไปก็เลยปิดไปบริเวณปากถ้ำทำให้มีทีมงาน3คนเสียชีวิตแล้วก็พบร่างในที่สุดเนี่ยนะคะ
ค่ะก็ก่อนหน้าที่ ชาวปทุมธานี10คนเนี่ยนะคะจะเข้าไปหาเหล็กไหลมันมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคุณนยาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่กำลังหากันอยู่ก็มีการ3คนเนี่ยเข้าไปหาเหล็กไหลแล้วก็อีก7คนเนี่ยรออยู่นะคะด้านนอกปรากฏว่าพอฝนตกลงมาหนักๆเลยเนี่ยนะคะน้ำมันก็ไปท่วมปิดปากถ้ำก็เลยทำให้3คนนั้นพลัดหลงไปแล้วก็
ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ยก็ไปพบศพนะคะว่าติดอยู่ในซอกหินภายในถ้ำนะคะแต่ว่าอีกศพหนึ่งเนี่ยยังไม่เจอ
ค่ะ
แค่2ศพนะคะอีกศพคือนายธนโชติลีฟักเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปค้นหาต่อไปเพราะว่าในเวลาที่เข้าไปค้นหาพบเจอ2ศพนั้นเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์นั้นตกดินแล้วนะคะไม่มีแสงสว่างแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยยังเป็นป่าทึบด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้นี่ค่ะเป็นถ้ำที่อยู่ 7 คน
อันนี้คือ7 คนที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้
ค่ะ ถ้ำตรงตำบลนาโศกบ้านนาโดนะคะ ต้องอยู่ในระหว่างการค้นหาดูในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นความเชื่อของคนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าเหล็กไหลสามารถทำให้อยู่ยงคงกระพันได้
ค่ะ อา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามีไว้บูชา
ค่ะ
เงินทองจะไหลมาเทมาคุณยา
อ๋อ เขาต้องเพราะว่าใช้เวลาใช้ความพยายามในการไปหาเนี่ยต้องบุกป่าฝ่าดงนะคะนี่เข้าไปในถ้ำพุงกลางป่าห่างนะคะจากบ้านนาโดนะคะ
ใช่หายากมากค่ะ แล้วเท่าที่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยเรื่องของเหล็กไหลคุณยา
ค่ะ
คือเข้าไปเนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะจะต้องทำพิธี
ก่อนเอาออกมาด้วย
ใช่ค่ะ ต้องเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ
ต้องมีคนที่ มีอาคมใช่ไหมภาษาชาวบ้านกันต้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้ไปกันเป็นทีมที่มีความเชี่ยวชาญแต่ปรากฏว่าไปเจอภาวะน้ำป่ามาซะก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เสียชีวิตทันทีเนี่ย3ศพเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดหาเหล็กไหลออกมาได้นะโอ้โหบูชาทีเนี่ยเป็นหมื่นๆเลยนะ
อืม เท่าไหร่คะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดหมื่นเลยนะคะแบ่งออกมาชิ้นหนึ่ง
แบ่งออกมาชิ้นเล็กเนี่ย น่าจะราคา 10,000-20,000 ขึ้นไปละตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะใครที่จะไปหาเองหรือว่าไปแบบนี้ก็เข้าไปในป่าลึกๆนะคะมีน้ำป่าไหลหลากแบบนี้จะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าจะมีเรื่องของปัญหาขยะติดเชื้อด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็ไปพบล่าสุดอยู่ที่ในพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีมีขยะติดเชื้อไปทิ้งแล้วก็หาเจ้าของยังไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ